พามาดูความคืบหน้าค่ะ ปรากฏอาทิสุกหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ เหลือที่ยังไม่สุก วันก่อนดกเต็มต้นเลยอ่ะ นี่คือชัมปะดะ มันเป็นเขาเรียกลูกครึ่งเนาะ ชัมปะดะขนุนไม่ใช่ชัมปะดะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เป็นลูกผสม ใช้ต้นเดิมเป็น ต้นขนุนแล้วก็ใช้ เสียบยอดชัมปะดะเข้าไป ลูกใหญ่มาก วันก่อนปอนเคยลงไปครั้งนึงแล้วเนาะ ตอนนั้นน่ะ ดกเยอะมาก แต่ตอนนี้หมดแล้ว นี่มีอยู่ไม่กี่ลูก หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก หกลูก เหลืออยู่หกลูก แล้วก็ลูกเล็กเพิ่งออก อันนี้เพิ่งออก อีกสองลูกนี้ใหญ่มาก เห็นไหม ใหญ่อะ เหลือลูกใหญ่อยู่ สี่ห้าลูก ลูกเล็กสองลูก แล้วก็เพิ่งออกอีกลูกหนึ่ง ไม่กี่วันไอ้สองลูกนี้ก็จะแก่เนาะ ดูตาเขาเขาขยายเต็มที่แล้วอะ ไอ้ลูกนี้ก็ประมาณสัก น่าจะปีใหม่แหละ ได้กินลูกเนี้ย แต่ลูกโน้นนะไม่ประมาณปลายเดือน ก่อนสิ้นปีได้กินแน่ สองลูกโน้นน่ะ ตาเขาขยายเต็มที่แล้ว ถ้าเราใช้ ต้นเดิมอ่ะ เป็น เป็นขนุนน่าจะ ความแข็งแรงจะมากกว่าการ ก็เรียกอะไร ดูดอาหารน่ะ ราก ระบบรากก็จะแข็งแรงกว่าชัมปะดะ ชัมปะดะจะ หาลูก หาอะไร หาอาหารน่ะ ไม่ ไม่สู้ ขนุน ขนุนเขาเก่งกว่า ถ้าเป็นคนเนาะ รู้จักอยู่ รู้จักกิน นี่กำลังจะออกใหม่ เห็นไหมเอ่ย นั่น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  หนึ่งลูก สองลูก สามลูก เออ เยอะเหมือนกันแฮะ กำลังจะออก นี่นี่ ลืมสังเกต นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมเอ่ย เนี่ย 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 ที่พรจับอยู่เนี่ย กำลังจะออกใหม่ โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ ออกบนตลอด อุ้ย มีผีเสื้อด้วย เสียดาย เสียดาย เดี๋ยว ประมาณปลายเดือนนี่แหละ เดี๋ยวจะแกะเนื้อให้ดูเนาะ